กำลังก่อสร้างหยังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ประเทศหนทางใหม่ครับ ประเทศถนนใหม่ เส้นระหว่าง อำเภอนาจะหลวยไป หาอำเภอบุณฑริกครับ ช่วงระหว่าง จากอำเภอมาประมาณห้าหกโลครับ โอ้ติดสะพานใหม่ครับสะพานตัวนี้สะพานเป็นสะพานหัวจะรวย ขยายสะพาน โอ้ กำลังขยายสะพาน ขยายสะพานห้วยจะรวย อ๋อบักฮุงบักฮุง บักฮุงบักขาม ขายของข้างทางครับ ถ้าซื้อก็คือสิบ่ฮอดบ้านครับ บักฮุง เพราะว่าเป็นบักฮุงฮอลแลนด์เพื่อสิฮอดบ้านน่ะสุกพอดีสุกจนเละพู้นล่ะครับ <laughs> โอ้ประเทศทางใหม่ครับบ่ได้มานี่โดนแล้ว บ่ได้มาทางนี้โดนแล้ว ขยายเส้นทางครับ เอ่อไงแฮะ นี่แหละครับแต่ก่อนๆผมเคยมาเฮ็ดไร่อยู่นี่ครับ ผมเออเป็นไร่ยางครับมาเซาครับมาเซาที่เพิ่นเฮ็ดไร่สมัยก่อนครับ สมัยยี่สิบสามสิบปีที่แล้วครับ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปหลายครับ โอ้เพิ่นขยายเส้นทางใหม่ ขายปุ๋ยก็มีครับเจริญมาหลายแล้วครับท่าน อ๋อต้นพอก กับต้นสะแบงใหญ่ครับ ต้นสะแบงใหญ่ แต่กี้จะมีศาลาอยู่นี่ครับ แต่กี้จะมีศาลาอยู่นี่ เส้นทางบ้านหนองมันปลาบ้านท่าก่อครับระยะ สองจุดเจ็ด กิโล ที่พักสงฆ์หนองมันป่า ตรงไปจะเป็น อำเภอบุณฑริกครับ ไปสายก็จะเป็นเส้นทางบ้านหนองมันป่าบ้านท่าก่อครับผมจะพาเขา ไปเลาะ บ้านหนองมันป่ากับบ้านท่าก่อครับ โอ้เพิ่นหดน้ำทางว่าแต่ฝนตกครับบ่แม่นเพิ่นสีดน้ำทางบ่ให้มันไง แต่ยี่สิบปีที่แล้วนี่ก็แถวนี้ก็เป็นทางแดงคือกันครับแต่สมัยมาเฮ็ดไร่ นี่ก็เจริญมาหลายแล้วครับ แต่กี้ไฟฟ้าใช้บ่มีครับโซนนี้ เดี๋ยวก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว อันเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เป็นบ้านน้อยครับแต่ว่าอยู่ในเขตบ้านหนองมันปลา เขาเอิ้นบ้านน้อย สมัยก่อนๆจะเอิ้นบ้านน้อยครับ นี่บ้านบ่กี่หลัง เป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็อยู่ในเขตของหนองมันปลา มันปลูกมันสำปะหลังในกันหน้าครับ โอ้แนมไปไกลๆก็เป็น มีแต่มันสำปะหลังล้วนๆเลย ไร่ยางครับ